ผู้ที่มีเลขท้ายโทรศัพท์ 53 มีอุปนิสัยลักษณะแบบใด Queen of Wands Strength Six of Wands Knight of Pentacles High Priestess ผู้ที่มีเลขท้าย 2 ตัว 53 นะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะ ทำงานเก่งนะคะ Queen of Wands นะคะ เป็นคนที่สง่างามนะคะ ดูแลตัวเองเก่งนะคะ ดูแลตัวเองเป็นนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ดูดีนะคะ มีออร่านะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็มีออร่าหน้าตาดีนะคะ ดูแลตัวเองดีทั้งรูปร่างนะคะ อุปนิสัยก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นหัวหน้างานนะคะ เป็นเจ้าคนนายคนได้นะคะ Strength นะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ เด็ดเดี่ยวนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็สามารถยืนด้วยตัวของคุณเองได้นะคะ ทำงานคนเดียวนะคะ เป็น working woman นะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นชายนะคะ คุณก็มีความเข้มแข็งอดทนนะคะ สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้ในชีวิตนะคะ Six of Wands นะคะ คุณทำอะไรแล้วนะคะ คุณมีความจริงจังนะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ Nine of Pentacles นะคะ คุณมีความอดทนนะคะ คุณจะทำอะไรแล้วคุณมีความอดทนในการทำสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็เก็บเงินเก่งนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการรอคอยหรือทำสิ่งนั้นๆได้อย่างดีนะคะ The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ดูลึกลับซับซ้อนน่าค้นหานะคะ แล้วก็คุณก็มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ ในทางกลับกันนะคะ คุณก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายในเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ที่บางทีคุณก็ไม่ปรารถนากับสิ่งเหล่านั้นนะคะ แต่คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็เข้มแข็งอดทนนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ